สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผม SilicA Channel อีกแล้ว วันนี้เราจะมาพาไปบักจับบอสโซอี้ and หนูสายฟ้ายักษ์แล้วกัน โอเค มันจะเป็นเทคนิคการบักบอสนะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็มาตีชาวบ้านครับ ให้มันขึ้นตำรวจจับนะครับ อย่าตีตายนะครับ ถ้าตีตายดอกเดียวมันอาจจะไม่จับเรานะครับ เราต้องตีให้มันแบบจับเรานะครับ ก็ตีทีเดียวพอนะ พอมันขึ้นวันนิ่งแล้วครับ เราก็ไปตี ตำรวจต่อนะครับ ให้มันขึ้นเป็น assault เป็น2นะครับผม ให้มันคูณ2นั่นแหละ อ่านถูกไม่รู้ พอมันขึ้นคูณ2ครับ จากนั้นแล้วก็ warp ไปที่ tower ครับ ก็ไป warp เสา fast travel ได้เลย ก็วิ่ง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 ครับ วิ่งครับ สูตรบั๊กก็คือสามารถทำได้แต่แรกๆนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณทำแล้วความสนุกในเกมความท้าทายในเกมก็จะไม่มีนะครับ อันนี้ผมก็มาสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่อยากได้มันนะครับ ส่วนตัวผมก็ มีไว้1ตัวประดับประดาก็ดีเหมือนกันครับ ถ้าเกิดคุณเอามาใช้ครับ มันก็จะหมดความสนุกนะครับ พอเราเข้ามาในดันแล้วนะครับ แล้วกด skip เลยกับ spacebar ค้างไป หลังจากนั้นครับ ให้เราทำการวิ่งครับ วิ่งวิ่งในที่นี้คือวิ่งหนีมานะครับ วิ่งหนีจนมันยืนนิ่งๆครับ เดี๋ยวเราดูนะว่ามันจะยืนนิ่งตอนไหนให้นะครับ มันจะวิ่งตามเราครับ มันจะวิ่งตามเราเรื่อยๆนะครับ มันจะมีอยู่จุดๆหนึ่งนะครับ ที่มันวิ่งไปแล้วมันจะบั๊กนะครับ พอมันบั๊กในที่นี้คือมันจะยืนเอ๋อครับ พอมันยืนเอ๋อปุ๊บแล้วมันก็ยืนหันหลังให้เรา แล้วก็ปาบอลอะไรก็ได้จับมันนะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะหยุดนิ่งตอนไหนนะครับผม มันก็วิ่งตามต้อยต้อยอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วตำรวจก็ยิงเราไม่เป็นไร มันยิงไม่แรง ก็ผ่านมา8นาทีนะครับ มันก็ยังวิ่งตามเราไม่เลิกนะครับผม ก็ทำจนกว่าวิ่งนิ่งหนีจนกว่ามันจะไม่วิ่งตามเราแล้วครับ โอ้ แบบนี้คือติดแล้วนะครับ มันหยุดนิ่งแล้วนะครับ มันยืนเอ๋อตรงนั้นนะครับ อย่างนั้นเราก็วิ่งเข้าไปข้างหลังมันนะครับ แล้วก็ปาบอลอะไรก็ได้ครับ จับมัน เพราะมันติดอยู่แล้ว นี่ครับ ก็คือได้มาที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็เรียกมันมาได้นะครับ แต่ผมยังไม่ได้ครับอ่านนะครับ ที่ขี่ก็เลยยังขี่ไม่ได้นะ นี่มาดูกันว่าใช้ได้จริงนะครับ เลือดน้องตัวนี้จะเลือด 30,000 นะครับ ในเวล10 ย้ำนะครับ เวล10 30,000 ก็คือเป็นบอส monster ที่ bug มาเล่นที่เอามาแล้วจะทำให้gameplay ไม่สนุกนะ เพราะว่ามันเก่งเกินไปครับ ก็คือไม่มีใครฆ่ามันตายนั่นเอง แล้วเกิดสมมติเราใส่ในทีมพอเวลมันเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะทวีคูณไปเรื่อยๆนะครับ แล้วทำการออกจาก dungeon นะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามีผลอะไรหรือเปล่าผมก็เลยกดฆ่าตัวตายไปเลย เพราะว่ามันออกไม่ได้ โอเค แล้วกลับไปเกิดที่บ้านนะครับผมแล้วเราก็ไปเอาของเนาะ นี่ก็ตัดมาตอนที่ผมกำลัง craft แปน craft อานเสร็จนะครับพอ craft อานเสร็จนะผมก็ไปลองขี่มันเลยกันดีกว่า นี่เรียกมาตัวยังใหญ่เป็นแบบบอส monster นะครับแล้วก็มีโซอี้เกาะหลังมันอยู่ด้วย มีโซอี้เกาะหลังมันอยู่ด้วย ก็เป็นบอส monster ที่มาครบครับมันเป็นมอนมันเป็น bug นะครับจริงๆแล้วมันจับไม่ได้นะ นี่แล้วก็ได้น้องโซอี้เกาะหลังมาด้วยโคตรเฟี้ยว แล้วก็มาลองของอะไรดีกว่าครับ Gatling minigun นี่ก็เป็นท่าล็อกนะครับผมสายฟ้าล็อกปิ้ว ก็ เหตุผลที่มันยังยิงไม่แรงแปลว่าเลือดไม่หมายความว่าเลเวลมันน้อยนะครับเลเวลมันน้อยก็เลยยิงไม่เข้านะครับก็เลยเข้า tier หนึ่งกระสุนเท่าที่ผมดูนะครับมีประมาณ200นัดได้นะถือว่าเยอะมากเลยนะ200นัด ก็มันเป็นมอนที่โกงครับพอเวลมันสูงๆว่าเลือดมันเยอะเลือดมันเยอะ damage มันแรงก็ มันก็ทำให้ gameplay เกมนี้ไม่น่าเล่นนะครับ โอเคผมก็ต้องจากลาเพียงเท่านี้นะครับใครชอบกดไลค์กด Subscribe กันได้เจอกันคลิปต่อไปบุยบุย